งกะลานี่นะ
เย่ดีดี
อืม
ดีดีดี
ได้แมงกะลาแล้ว
ดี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 
ได้แมงดาแล้วพี่น้องเอ้ย มีของมาบ่นี่
อย่ามัน
ฮะก็ไปแล้วพี่ตีนบ่
จืดดัมบี
อืมได้แมงกะดาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยไงเลย
เอาเอาเบิ่ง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 สองหน่วยนะโอ้ผลมากันเลยนี่ เบิ่งปอด
ดูของเอาไว้วะ
โอ้เบิ่ง อ๋อผมกำลังไตพี่น้องเอ้ยตรงนี้ ผมมัวนั่งกะ โอ้โหหน่วยนี่ กำลังไต โอ้หอยธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเอาละเอา
เอาตัวนั้น เอาตัวนั้น
อืม อืม มาลูกสาวลูกชาย พบพ่อกันตอนค่ำๆนี่สบายดีลูก
สบายดีป้าลุงพ่อแม่พี่น้องอยู่กันป้าลุง
ไอ้เหรอ
สวัสดีป้าลุงมื้อนี้ก็มา
รอบังหอยเนาะ
มองไอ้เนี้ย
รอบังหอยมาต้มก่อนพี่น้อง ลงไปดู เอาทักทายสบายดีพี่น้องเอ้ย กลับสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะมื้อนี้ครับ
ลงไปยัง
ลงไปลงไปลงไปเถอะ
ลงไปไว้วะ
พา ลูกสาวกับลูกชายเลาะเบิ่ง หอยเบิ่งแมงกะดาก่อน มีบ่
นี่
นี่นี่หน่วยนี่นี่นี่ นะนะเออ เออปั่นกันเก็บปั่นเก็บไปเห็นล่ะฮะ ฮะแม่นว่าเออหอยจูบเอาละ
ไปอยู่ ไปอยู่ว่าบ่
อืม เอาหอยใหญ่
ไม่น้อยก็เอา
นี่นะ
พา ลูกสาวมาเลาะเบิ่งหอย หาหน่วย หาหน่วยหอยกวางใหญ่ๆเด้อ หน้าเพิ่นมีน้ำพี่น้องเนาะ
ได้
แมงกะเต่าบ่นี่ แมงกะเต่าบ่นะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่น่ะตัวไง ได้บ่
ไปเลย
ไปแล้วตัวกำเนาะ
พ่อมันบ่น่ะ
เด้อหน่วยใหญ่เออ
ฮะ
ลงมายังมาถอดเกือบเลย ลงลงถ้าเห็นหอยหน่วยใหญ่กูเราหน่วยนางหน่วยนะพุ่น น่ะหอยกวางพุ่นน่ะ
อืม
นี่อยู่ไกลๆพุ่น ไม่ใช่ไปเอา เป็นจะเก็บหอยพาคนไปเก็บ
ไอ้ลูก เจ้าคือบ่บอกเราอ่ะ
เออได้อีหล่าจังได้จังงั้นหลัง โอ้ดูหวกก็มีได้เนาะนะ
ไม่รู้ว่า
อืม ดูหวกมีได้นี่ เนาะพอยิงเบิ่งไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทางบ่าวเผยกับบุกไถนาเบิดมื้อมื้อนี้ ทั้งแม่รุ่นเพิ่น ไปหาเห็ดปวกพี่น้องเนาะ
ไม่เนี่ยแม่ โอ้โห
หาเห็ดปวกทางบ่าวเผยบ่ได้ไปนำ ก็เลย มาอัด
แม่นบ่น่ะ
คลิป ลงตอนค่ำๆมื้อนี้ เปียกเปียกก็ดูกันบ้างเปียกแนะนำด้วยเลย
นี่นี่
ไหน หน่วยละ เออ เอาหอยกวางเอานี่ไง น้องน้องเห็นแมงกะลาบาดนี่ ผมจะมาจะมาจะมา เอาแมงกะลานี่นะ
เย่ดีดี
อืม
ดีดีดี
ได้แมงกะลาแล้ว
ดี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  ดีดี
ได้แมงดาแล้วพี่น้องเอ้ย มีของมาบ่นี่
น้ำมัน
ฮะก็ไปแล้วไปตีนบ่
จืดน้ำบี
อืมได้แมงกะลาพี่น้องเอ้ย โอ้ หักหักตีนก่อน
พี่ตีมก่อนพี่ตี
เอาได้แมงกะลาตัวหนึงพี่น้องเนาะ
ก็หายัง
ค่อยๆยังอีกยังอีก
ใช่ใครมันนี่สะ
มีไข่มันเดี๋ยวนี้ บินมาธรรมชาติจ้ะ
พ่อนั่นนะ
หืม
เฮ้ยเฮ้ย
หอยหอยหอยจูบไหมลูก
ยัง อย่าลงเลย
เดี๋ยวหอยกวางหอยกวาง
หาบางใครมันน้ำบัด
ยาก เฮ้ย
พูดเลยหน่วยเหรอนี่หน่วยไหนนะ นะหอย
เอาเลยนะ
หอยอะไรไหม
นะ
หอยไม่ตายงอไม่เนี่ย
หัว
มันตกเลย ค่อยๆยังมีกระดาษไปน้ำนี่
อย่ายืนนะ
ปูนะ เล็กปูนะ แล้วหัวก็มีแล้วเนาะนะ หัวกบเลยนี่นะแม่นดีโอ้
ใช่ไหม
น้อยอยู่
พ่อ
ปู
เอ้ยยังงงอยู่มันไม่ยังอ่ะ
ปู
ปูกับปูลูก
พ่อยังบังอยู่นี่มันไม่ถึงแล้วป่ะ
อุ้ยบ้าเอ้ย
หอยเอารถหน่วยใหญ่ให้นะ
เห็นนั่นที่เหยียบนึงคนยังเชียงใหม่อยู่กะ
หาแม่งกระดาษ
ยาย
นี่น่ะหน่วยนะผู้ผู้
พูดอะ พูดอะ
โอ้ขาวๆโอ้ให้น้อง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  อ๋อ อืม
อืม
ย่า
นี่อ่ะ กว้าง ปู นี่หน่วยนะปู โอ้โหขาวๆนะ อะไรเนี่ย
นี่เด้
เออ
บอก
หืม เอากระลาเฮียเด้อ หน่วยหอยมันอยู่กลางให้หน้าผมเลยจะลงผ้าไปเลย ถอดเกิบลงเลย
ถอดเกิบลงเลย
ถอดเกิบบ้านใหญ่
ถือไปน้ำเลยนะ มันบ่เห็นเนาะ
ที่กีฬากันไป
หืม มันกีฬามันอยู่แถวไหน โอ้ มีหัวเอ้ย พี่น้องเอ้ยหัวกบกำลัง หืม อืม
โอ้ยมันมือ
มาก็มาหาเก็บหอย เก็บหอยเก็บหอยกว้าง หอยกว้างบ้านเฮา เห็นแมงกระดาก็เอาแมงกระดา
กะลาแม่กะลาบ่มีก็เอาหอย
อืมแมงกระดาบ่มีก็เอาหอย
ไม่งูน่ะงูป่า โอ้ แม่งตีมือเลยน้ำลายงาน
ปู
ไรนะ
ปู
พงงู
นี่หน่วยนี่นะนี่นะหน่วยนี่
ใส่งูเนี่ย
นี่หอยนี่ ไต่งูมีนี่
ย่านย่านไปดู
ใช่มันใช่งูเนี่ย
มันก็ลอยไปละ
ยามนะตัวน้อยนี่
เอ้กระปูข้ามกง
อุ้ย
เออไม่ก็ยังไงตัวนี้
อ๋ออันจะถือ
กำโค้ง กึบ อืม
เบิ่ง
แม่นบ่ตัวน่ะ แม่นบ่ตัวน่ะ
อือฮึ
แม่นบ่ตัวน่ะ
ปูน้อยตัวน่ะ
ใช่งูไม่เลย
อืม
ที่เกิดกูอีนึงอ่ะ
แต่ก็ปูลายครับ ดูมีแมงกระดา
น่ะกระปูก็โค้งมาน่ะ จะดอกไปทางไหน
มันดอกเมื่อนี่แหละ อันนี้มัน
เดี๋ยวนี้
มีงูใครนี่
หืม
ใครนี่
มันบ่มีไงนะ เนาะพี่น้องเนาะ บ่เห็นแมงกะลาบ่ มีอยู่บ่ หอยจูบหน่วยใหญ่แฮมน่ะ น่ะน่ะหน่วยนี่ ฮะ มันส่งเปียกให้ลูก
ไม่ยัง
เอ๊ะ
ใช่นะใช่นะ
ใหญ่
ไปแล้ว
ใช่นะ
ที่นี่
ไปแล้ว
งานชุบนะนะ คุณนะพ่อยังไงเอามึงไง
หืม
คุณนะคุณนะคุณนะ
อืม
ให้เห็นนะ
กันนี้ได้
งานได้กู
ยัน
คือมีแมงกะลาเนาะคือมันยังไงดูนี่ พอพอเบิ่งเบิ่งเบิ่งสองหน่วยน่ะโอ้ผลมากันเลยนี่ เบิ่งพอ
พ่อเอาไว้วะ
โอ้ อ๋อผมกำลังไตพี่น้องเอ้ยตรงนี้ ผมนัวนั่งกะ โอ้โหหน่วยนี่ กำลังไต โอ้หอยธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเอาละเอา
เอาตัวนั้น เอาตัวนั้น
อืม อืม
เอาใช่นะแม่ห่วย
ใส่ใส่มาต้มกินมื้อนู้นแซ่บอร่อย
พ่อไปก่อนดิ
ธรรมชาติ มีทั้ง หมักหอยก้วง หอยบ้านเฮา หัวก็เริ่มมีแล้วเนาะ ปูลายเด้อปูพี่น้องเอ้ย มีแต่กล้ามโค้งอ่ะ
บุกับ บุกับกู
มีแต่กล้ามโค้งนี่
เ
อ๋อ ไงไงนี่
หา ทันหัวมั้ง ไปเลย
โอ้หนัวนี่กับพี่น้องเอ้ย อ๋อกำลังไต
พ่อเอาไว้วะ ทิ้ง
กำลังไตเลย อ๋ออ๋อ ไอ้สาวกันมาเนี่ย เอาละ
ตีน
มันไปไม่ได้ได้ทางนี้
แล้วเลยกลับมา หลายไห้อยู่ ไห้นี่แห้งหลายน้ำ เออ
ไปก่อนไปก่อน ก่อนไปก่อน
เออกับผู้กำคนอีก
เอาพออีกแล้วพี่น้องเอ้ยพออีกแล้ว
เคยแล้ว
นี่โอ้ยหอยกวาง
พ่อ ให้ยังนะ ให้ยัง
แม่งหอย หอยกวางหอยกวางพี่น้องเอ้ยกำลังไต่งูงูอยู่นี่ โอ้ มันมันมัน
ขอไปยังเนี่ย
แม่งหอยแล้วนะ
มันตอดมือวะ
ฮะ
ตอดวะ
นี่ นี่หิ่งห้อยหิ่งห้อยได้เลย
ไอ้รุ่นนะ
ตอดวะ
ตอดแน่บ่นี่ ไปไปต้องมั้ง
อืม
ห้อย
พ่อพ่อแม่นบ่นี่
เออโอ้ใครว่าตาดีแท้ว่าเนาะ นี่ตัวนี้ก็มากไงพี่น้องเอ้ย
เจ้าไอ้รุ่นตรงนั้น
เออเอา เอา มีคนมัน โอ้กูเขาก็ เวลาเดือไปเด้นี่
เดี๋ยวติด
ได้เป็นกะลาเขานะ พวกเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เนื้ออยู่นี่นี่แม่นวะ นี่นี่ นี่นะไอ้นะ ห้อยเนี่ย
ไม่ไม่อยู่อ่ะ
กว้าง
เออ เออ แม่นบ่ตัวน่ะ
หืม แม่น
โอ้จิกู
โอ้ขึ้นมาทั้งโคกพี่ตัวนี้โอ้ ปูนาปูนา
นะนะ
เออ ชุดนี้พี่น้องเนาะ ไอ้นี่ผมมีบ่ไอ้นี่รุ่น ไอ้นี่ก็ ชงอยู่เด้อ
อืม
นี่แม่งกระดาษนะ
อืม
หึ
อืม
เอาไหม
แมงแมงจะหนู เหลืองแมงจะเหลืองน่ะ
ให้เลยไอ้ไอ้เหลี่ยมเหลี่ยม
ไปถอด ไปเวียเกือบร่มถอดเด้อ ถอดเกือบเด้อ
เกิด
เกือบหิวเอา ร่มร่มดีกว่าให้นาน พอได้อยู่
เกิดไหม ตอนแมงมัน เฮ้ย
เดือนแจ้
พอแล้ว
บ่มีหรอก มีแต่กระปู พากัน ลุยน้ำเลยบ่ ลุยน้ำหาหอย
กินบ่เป็น
หอยจูบนะ นี่หน่วยนี่ นี่นะ ลุ้นนะ
นี่ว่า
อืม
น้ำใสนะ
อืมอืม
เป็นว่า เอาอย่างเองไว้ว่า
นี่ แม่งกะลาวมีเนาะ แปลนอะไรก็บ่มีแม่นบ่หน่วยน่ะตัว หอยยังน่ะ
อืม เออ
อุ้ยยังไหม
เนาะ พี่น้องเอ้ย ว่า
นะ
อะไร หอยแล้วแม่งกระลาตัวหนึง ไป
ไปบ่
โอเคบาทนี้
ไปบ่
ครับ มันมีแล้ว
เราไม่กี่ดาดิ กินไม่กี่ดาดิ
ไปไปไปไทยตำแจ้วปืน
ไม่กี่อยากวิ่งเล่นเจ้าของ หอมจัด
ตายเมื่อบาทนี้สบายดีปะลุงก่อนเมื่อบาทนี้
สบายดีป้าดุงพ่อแม่พี่น้องกินอยู่คนป้าดุง
ไปนอนบาทนี้
นั่น
อืมพักผ่อน การแล้ว แม่งกระโดนกับผมมี เบิดยามแล้ว
บดยามมัน
อืม อืม ไปไปไปโอเคหอดเถียงแล้วพี่น้องเนาะ สบายดีสบายดีพ่อๆกันไหม ไทยหุดนาแล้วมัน